รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ ขอแบบใส่แบบสบายๆน้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบห้ากิโลนะคะนะคะรู้สึกว่าครูเจี๊ยบเคยเป็นรู้สึกเคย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 รับของเคยเคยใส่ของเราไปเนาะอ่ะครูเจี๊ยบจ๋าไซส์ L นะคะไซส์นี้นะคะไซส์นี้ครูเจี๊ยบใส่ได้เนาะครูเจี๊ยบใส่ได้เอาจำน้ำหนักครูเจี๊ยบไม่ได้นะคะ อ่านะคะครูเจี๊ยบแคปทันนะคะครูเจี๊ยบแคปทันเนาะ ชอบตัวนี้ค่ะตัวนี้คือ ตัวที่อ้อใส่เมื่อกี้มีอ่ามีมีมีพี่ท่านหนึ่งรับไปแล้วนะคะที่อ้อใส่ตัวแรกนะคะตัวนี้ยังว่างนะคะตัวนี้ยังว่างอยู่นะคะตัวนี้ยังว่างอยู่มีสีนี้ค่ะอันนี้คืออ้อเรียกว่าสีม่วงนะคะสีที่หนึ่งนะคะสีที่หนึ่งนะคะครูเจี๊ยบตัวที่อ้อใส่เมื่อกี้มีคนรับไปแล้วนะคะมีคนรับไปแล้วอ่า
ไม่เป็นไรมีสีสวยๆเยอะ
มีสีสวยๆเยอะนะคะ
ค่อยๆดูไป
เดี๋ยวครูเจี๊ยบชอบตัวนี้ค่ะชอบตัวนี้คือชอบสีไหนเอ่ยสีฟ้าก็สวยนะคะครูเจี๊ยบสีฟ้านี่ก็สวยเห็นไหมคะลายมันจะเป็นลายแบบนี้ค่ะ ลายมันจะเป็นชอบตัวนี้ตัวนี้ละตัวนี้ค่ะรับค่ะก็คือตัวตัวที่อ้อใส่ใช่ไหมคะหมายถึงว่าตัวตัวสีฟ้าใช่ไหมคะครูเจี๊ยบลองบอกสีเนาะ คือสีฟ้าใช่ไหมคะสีฟ้าใส่แล้วผ่องอ่ะสดใสมากนะคะ
แต่จริงสวยทุกตัวแหละพี่
ใช่แล้วก็มีสีนี้ค่ะ สีออก ดำดำตัดม่วงนะคะคลาสสิกมากคลาสสิกมากนะคะตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่งเนาะแล้วก็มีออกเฉดฟ้าฟ้านี่มันเป็นฟ้าแบบ มันเป็นฟ้าตุ่นๆน่ะมันเป็นฟ้าตุ่นๆมันเป็นเฉดแบบเฉดฟ้าเขียวๆ
ก็คือ ตอนนี้แอดมินเห็นละ
ตัวที่แม่ค้าใส่ตอนนี้นะคะโอเคค่ะครูเจี๊ยบตัวนี้นะคะเอาเก็บไว้ให้นะคะเอาเก็บไว้ให้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่
แล้วก็มีตัวนี้ครูเจี๊ยบขามันยังมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ไปอีกนิดนึงแต่สีสวยๆเดี๋ยวอ้อรีวิวให้ดูอ่าครูเจี๊ยบประมาณหนักประมาณเท่าไหร่คะอย่างอ้อเนี่ยอ้อหนักห้าสิบสี่อ้อใส่ไซส์นี้ได้อ้อใส่ได้สองไซส์คืออ้อใส่ได้สามไซส์เลยครูเจี๊ยบนะคะแล้วก็มีสีนี้ค่ะสีนี้ก็สดใสนะคะสีนี้สดใสมากสีนี้สดใสนะคะ สีนี้ก็สดใสออกสีส้มๆนะคะสีส้มนะเอาเรียกว่าสีส้มแล้วก็อันนี้ออกสีเทาๆนะคะ เป็นสีเทาๆนะคะ เป็นเทาๆประมาณนี้นะคะอ้อบอกเลยว่าถ้าใครใช้งานของอ้อเนี่ยรับรองต้องติดใจนะคะเพราะว่างานของเราเนี่ยเป็นงานผ้าฝ้ายที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะอ้อขอปรับไซส์ขึ้นใหญ่กว่ามาอีกนิดหนึ่งคือรอบอกห้าสิบสี่นะคะรอบอกห้าสิบสี่อ่ะอย่างรอบอกห้าสิบสี่เนี่ยก็ใส่ได้นะรอบอกห้าสิบสี่คือมันเป็นชุดลำลองอยู่บ้านนะคะพี่ปาริสาแบบคอปกในหุ่นมีกี่สีคะ พี่ปาริสาหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมคะ อยู่ตรงราวนี้ค่ะ เดี๋ยวอ้อต่อจากนี้ให้นะคะ เดี๋ยวอ้อต่อจากแบบสวมหัวให้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ราคาแอดมินราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ไหน ก็ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อ ยังเป็น ห้าร้อยห้าสิบ อยู่ ถ้าหน้าร้านอ้อขายแพงกว่านี้นะคะ ถ้าถ้าหน้าร้านอ้อขาย ห้าเก้า นะอ้อบอกตรงๆเลยนะคะ
คือแบบคอปก
อ้อขายห้าร้อยห้าสิบมีปก
แบบคอปกในหุ่นนี่ผมมีทั้งแบบเป็นปกเชิ้ตแล้วก็เป็นปกคอตั้งหรือคอจีนนะฮะ มีสองแบบนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะนะคะอ่าครูเจี๊ยบหนักประมาณเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบห้า กิโลนะคะ แต่ถามว่าใส่ได้ไหม อย่างอ้ออ้อก็ใส่ได้ เพราะมันเป็นชุดแบบ
ก็เอาอย่างนี้สิ
มันเป็นแขนเลย
แม่ค้าก็บอกน้ำหนักของแม่ค้า
มันเป็นแขนเลย
เดี๋ยว
แม่ค้าหนักห้าสิบสี่แม่ค้าหนัก
ถ้าครูเจี๊ยบเขาใช่ก็ใช่
ห้าสิบสี่ นะคะ แม่ค้าหนัก ห้าสิบสี่ แม่ค้าใส่รอบอกที่ใส่อยู่เนี่ยก็คือรอบอก ห้าสิบ เดี๋ยวแม่ค้าลองใส่ไซส์ใหญ่กว่านี้ให้ดูนะคะ เผื่อว่าลูกค้าท่านอื่นๆจะได้ดูจริงๆชุดลำลองเนี่ยใส่แบบว่าใส่แบบสบายๆอะค่ะแบบว่า